ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้ผ่าน คิว อาร์ Code และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป โลกแห่งเหล่าทวยเทพ ตอนที่หนึ่งร้อยสี่ หลีกเลี่ยงความตาย เป็นไปได้อย่างไร ตอนนี้ข้ามีเหรียญตราแหล่งกำเนิดมานาสี่หรือห้าอันไม่มีทางที่ข้ามีมากกว่าที่เจ้ามีใช่ไหม ซูเย่ตอบนีเดิลโดยไม่ตั้งใจ นีเดิลไม่ได้ตอบเป็นเวลานาน ซูเย่สงสัยว่าเขาถูกบล็อกหรือไม่ดังนั้นเขาจึงทดสอบว่าข้ามีเหรียญตรามากกว่าเจ้าจริงๆหรือ เจ้าไม่ต้องการที่จะผ่านในปีนี้ นีเดิลได้ตอบกลับ ซูเย่ตกตะลึงคิดว่าเป็นไปไม่ได้เป็นไปได้ไหมที่นีเดิลใช้ตราสัญลักษณ์มานาของเขาจนหมด เขาบังเอิญเปิดเผยข้อบกพร่องของนีเดิลหรือไม่ ซูเย่ต้องการจะบอกว่าศิษย์ไม่จำเป็นต้องเลวร้ายไปกว่าครูของเขาและครูไม่จำเป็นต้องฉลาดกว่าศิษย์แต่เขารู้ว่าหากเขาล้มเหลวในปีนี้เขาจะถูกไล่ออกจากโรงเรียนดังนั้นเขาจึงตัดสินใจที่จะลืมมัน ซูเย่รู้สึกเห็นใจนีเดิลอย่างมาก ในไม่ช้าซูเย่จำได้ว่าเขาลืมสิ่งสำคัญที่สุดไปแล้ว ดังนั้นเขาจึงส่งข้อความถึงนีเดิลอีกครั้ง ท่านอาจารย์ การจ้องมองของเทพธิดาแห่งปัญญาของข้ามีประโยชน์อย่างไร หนังสือที่ข้ากำลังอ่านไม่ได้อธิบายอย่างละเอียดข้ารู้แค่ว่ามันเป็นพรจากเทพธิดาแต่ก็ไม่ใช่พรที่ดีที่สุด ผ่านไปสักพักนีเดิลได้ตอบกลับ ข้าจะเตือนเจ้าในวันพรุ่งนี้แต่เมื่อเจ้าถามข้าจะตอบเดี๋ยวนี้พรของพระเจ้าใดๆนั้นเป็นดาบสองคม ด้านดีคือเจ้าสามารถมีพลังและรัศมีภาพได้ แต่ส่วนที่ไม่ดีคือพระเจ้าสามารถเอาพลังออกไปได้ทุกเมื่อแน่นอนว่าพรของพระเจ้าบางอย่างเป็นข้อยกเว้นตัวอย่างเช่นพรของเทพธิดาแห่งปัญญาเป็นหนึ่งในนั้นพลังที่เธอมอบให้เจ้าคือพลังที่เจ้าสามารถหาได้ด้วยตัวเองหรือแปลงร่างมันไม่ได้เป็นของเธอโดยสมบูรณ์และเธอไม่สามารถเอามันกลับมาได้ อย่างไรก็ตามยังมีอีกด้านของพรของเหล่าทวยเทพถ้าชาวกรีกได้รับพรและแข็งแกร่งขึ้นชาวต่างชาติจะคิดอย่างไรกับเจ้าพวกเขาจะฆ่าเจ้าเพราะการฆ่าเจ้าจะได้บุญมหาศาลแก่เขา แล้วเหล่าทวยเทพหรือผู้เชื่อที่เป็นศัตรูกับพระเจ้าที่อวยพรเจ้าจะนึกถึงเจ้าได้อย่างไรพวกเขาจะหาโอกาสที่จะฆ่า ซูเย่ยังคงคิดเกี่ยวกับเรื่องราวของเหล่าทวยเทพเขาตะลึงนีเดิลพูดถูกไม่มีระบบพระเจ้าที่แข็งกระด้างมีความขัดแย้งที่ไม่สามารถประนีประนอมได้ภายในระบบเทพแต่ละระบบ ความขัดแย้งทางผลประโยชน์การต่อสู้ระหว่างผู้เชื่อ การต่อสู้ทางอารมณ์ความคิดเห็นที่แตกต่างและอื่นๆซูเย่ตระหนักได้ทันทีว่าประวัติศาสตร์ของระบบเทพพระเจ้าหลักทั้งสี่ได้แก่เทพพระเจ้ากรีกเทพพระเจ้านอสเทพพระเจ้าเมโสโปเตเมียและเทพพระเจ้าอียิปต์เป็นเพียงเรื่องราวสี่เรื่องของสงครามกลางเมือง ในสมัยโบราณเหล่าทวยเทพได้เข้าสู่สนามรบเป็นการส่วนตัวและสงครามระหว่างเทพพระเจ้านั้นโหดร้ายอย่างยิ่ง ในช่วงพันปีที่ผ่านมาเหล่าทวยเทพไม่ค่อยต่อสู้กันเองและพวกเขาก็เริ่มฝึกฝนนักรบเพื่อต่อสู้เพื่อพวกเขาส่งผลให้ผู้คนได้รับพรจากพระเจ้ามากขึ้นเรื่อยๆทีน่าเป็นเทพธิดาแห่งสงครามและแอริสเป็นเทพพระเจ้าแห่งสงครามพวกเขาเกลียดชังความกล้าของกันและกัน ทีน่าเป็นบุตรีของซูสแต่เธอไม่ใช่บุตรีของเฮราแม้ว่าทีนามักจะคิดริเริ่มที่จะอยู่เคียงข้างเฮราเฮราก็ยังคงระวังเธอ ความสัมพันธ์ระหว่างทีน่าและซูสนั้นซับซ้อนยิ่งขึ้นซูสกลืนเมทิสที่กำลังตั้งท้องทีน่าและทีน่าก็โผล่ออกมาจากกะโหลกศีรษะของเขา ในฐานะบุตรีของเมทิสทีน่าต้องการช่วยแม่ของเธอหรือไม่ซูสกลัวบุตรีผู้มีอำนาจคนนี้หรือไม่ เมื่อระลึกถึงความรู้ของเขาเกี่ยวกับตำนานเทพพระเจ้ากรีกเกี่ยวกับดาวสีน้ำเงินและนำไปใช้กับโลกนี้ซูเย่ก็ตระหนักว่าวัฒนธรรมกรีกมีอยู่ทั่วทุกแห่ง ส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมคือวัฒนธรรมทางปัญญาที่แสดงโดยนักปรัชญาชาวกรีกที่ฉลาดสามคน อีกส่วนหนึ่งเป็นส่วนที่วุ่นวายซึ่งแสดงโดยสปาร์ตันและขุนนาง เอเธนเป็นจุดตัดของวัฒนธรรมแห่งเหตุผลและวัฒนธรรมแห่งความโกลาหลอันที่จริงแล้วมันวุ่นวายยิ่งกว่าสปาร์ตันเสียอีก ในสปาร์ตันกฎนั้นง่ายมากหนึ่งสามารถพูดได้ด้วยหมัดของพวกเขาไม่มีศีลธรรมอยู่ที่นั่นชาวสปาร์ตันทุกคนถูกเลี้ยงมาเพื่อเป็นหัวขโมยเป็นโจรเป็นฆาตกรตั้งแต่ยังเด็กพลเมืองของสปาร์ตันทุกคนต่างก็เป็นเจ้าของทาสขณะเดียวกันทุกคนก็เป็นทหารตลอดกาล อย่างไรก็ตามเอเธนแตกต่างออกไปคนหนึ่งจะถูกดูหมิ่นหรือเหินห่างถ้าเขาใช้ความรุนแรงเกินไปและถ้าเขาใจดีเกินไปเขาจะถูกรังแกการหาจุดสมดุลเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง แนวคิด Golden Middle Way ของอริสโตเติลน่าจะได้รับอิทธิพลจากสภาพแวดล้อมนี้ ในเอเธนผู้คนจำเป็นต้องตัดสินอยู่เสมอว่าพวกเขากำลังติดต่อกับใครว่าเป็นคนมีเหตุผลหรือเป็นคนโกลาหล ผู้คนสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ซูเย่ตระหนักว่าผู้คนในเอเธนเป็นแมวของโชรดิงเงอเป็นไปไม่ได้ที่จะตัดสินว่าอีกฝ่ายมีเหตุผลหรือวุ่นวายก่อนที่จะถึงจุดจบ คนที่มีเหตุผลจะไม่ยุยคนที่เป็นที่ชื่นชอบของเหล่าทวยเทพแต่คนที่วุ่นวายอาจชอบทำอย่างนั้น ตราบใดที่พวกเขาไม่ได้รับพรจากเหล่าทวยเทพและเป็นเพียงสมองธรรมดาเหล่าทวยเทพก็ไม่สนใจว่าพวกเขาจะถูกฆ่าหรือไม่ ทุกครั้งที่ซูเย่มองดูการกระทำของเทพพระเจ้ากรีกเขารู้สึกแผ่วเบาว่าเทพพระเจ้ากรีกชอบที่จะเห็นคนของพวกเขาฆ่ากันเอง ท่านอาจารย์นี่คือเหตุผลที่นักบวชใช้พระวจนะศักดิ์สิทธิ์หรือ นั่นเป็นเหตุผลที่ข้าบอกว่ามันเป็นดาบสองคมตามที่คาดไว้ การจ้องมองของเทพดาแห่งปัญญาอาจทำให้เจ้ามีพรสวรรค์โดยทั่วไปแล้วมันคือผู้วิเศษระดับสูง นี่เป็นพรสวรรค์ที่สำคัญอย่างยิ่งจากผู้วิเศษร้อยคนอาจไม่มีแม้แต่คนเดียวที่มีมัน แน่นอนว่าในบรรดาผู้วิเศษระดับปราชญ์มีความสามารถมากกว่านี้เล็กน้อยนี่เป็นเพราะว่าภูตวิญญาณสามารถหล่อเลี้ยงผ่านการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง ซูเย่ตกตะลึงครู่หนึ่งแล้วรีบถามถ้ามีใครมีคลื่นเวทมนต์จะเกิดอะไรขึ้น นั่นคงเหมือนกับการได้รับพรจากเทพธิดาแห่งโชคเพราะคลื่นเวทมนต์มีแนวโน้มที่จะได้รับการยกระดับอย่างมากภูตวิญญาณจะได้รับการยกระดับจากสองปีกเป็นสี่ปีกการลดเวลาไร้คาถาของเวทมนต์ทั้งหมดจะเพิ่มขึ้นจากหนึ่งวินาทีเป็นสองวินาที ซูเย่เริ่มทำสมาธิทันทีร่างกายจิตใจของเขาปรากฏในเมืองแห่งเวทมนต์และเขามองไปที่ภูตวิญญาณที่นำเวทมนต์ รอยยิ้มปรากฏขึ้นบนใบหน้าของซูเย่ ดังที่นีเดิลกล่าวไว้ภูตวิญญาณได้เติบโตปีกคู่ที่สองนี่หมายความว่าเวลาร่ายเวททั้งหมดของเขาจะลดลงสองวินาทีมันยังหมายถึง ข้าสามารถใช้เชือกวิเศษได้ทันทีตราบเท่าที่ข้าพูดคาถาของซิเคนี่เชือกวิเศษจะโจมตีโดยตรง นี่หมายความว่าข้าไม่กลัวนักรบเข้ามาใกล้อีกต่อไปหากข้ามีโอกาสได้รับผู้วิเศษระดับสูงข้าก็สามารถลดเวลาร่ายเวทลงได้โดยตรงสี่วินาทีน่ากลัวจัง ซูเย่คิดเกี่ยวกับมันอย่างเงียบๆไม่ว่าอะไรก็ตามการจ้องมองของเทพธิดาแห่งปัญญานี้มีข้อดีมากกว่าข้อเสียเหตุผลที่นีเดิลพูดนั้นเป็นเพราะเขากังวลว่าซูเย่จะภูมิใจเกินไป อาจารย์ไม่ต้องกังวลข้าจะไม่ภูมิใจกับมันมากเกินไปและข้าจะไม่ทำโดยประมาทเพียงเพราะข้าได้รับพรจากเทพธิดา ตามจริงแล้วในเอเธนพระพรของเทพธิดาแห่งปัญญาแตกต่างจากพรของพระเจ้าทั่วไป อะไรคือความแตกต่าง เจ้าได้รับการยกเว้นจากโทษประหารชีวิตแน่นอน เจ้าอาจต้องเผชิญกับการลงโทษนอกเหนือจากความตาย อาจารย์ชอบแกล้งข้าจริงๆเหรอ ซูเย่เต็มไปด้วยความประหลาดใจนี่หมายความว่าการจ้องมองของเทพธิดาแห่งปัญญาสามารถช่วยชีวิตเขาได้ในช่วงเวลาวิกฤตเพราะนี้มีประโยชน์มาก อย่างไรก็ตามการดูหมิ่นและการกระทำที่ร้ายแรงอื่นๆจะไม่ได้รับการอภัยโทษ อย่ากังวลซูเย่ยังคงรู้สึกว่านีเดิลพยายามจะหยุดเขาไม่ให้หยิ่งผยอง เช้าวันรุ่งขึ้นซูเย่มาถึงประตูโรงเรียนตรงเวลา สวัสดีซูเย่ ระหว่างทางจากประตูสู่ห้องเรียนเจ็ดในสิบคนที่เขาพบได้ริเริ่มทักทายเขาอีกสองคนต้องการจะทักทายเขาแต่ก็เขินอายคนสุดท้ายเป็นนักเรียนชั้นสูงที่ไม่กล้าทักทายเขา เมื่อเดินเข้าไปในห้องเรียนนักเรียนเกือบทุกคนทักทายซูเย่ซูเย่พยักหน้าด้วยรอยยิ้มและเดินไปที่โต๊ะที่ห้า